สวัสดีครับวันนี้เรามาอีกแล้วได้โค้ดอะไรมาก็ไม่รู้วันนี้ดู คืนนี้พี่อ้นเขาบอกว่าโค้ดไม่ได้เน้นระยะไม่ได้เน้นความเร็วจะเน้นกินวันนี้จะเจออาม่าเล้งด้วย ไม่เจอกันนานมาก ลองดูหน้าตาแต่ละคนครับวันนี้ใครบางมาก็มั่งก็ไม่รู้เหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับหัวโจกครับตัวต้นเรื่อง กลายเป็นอะไรไปแล้วไม่รู้ตอนนี้แปลงร่าง
วันนี้เป็นทริปเบาๆวันนี้ทริปเบาๆวันนี้เราจะไม่โหดเหมือนปลาหมึกย่าง
จะรอดูครับไม่โหดเนี่ย
แม่งวิ่งคนเร็วเลยอ่ะมาถึงสมุทรสาครแล้วอ่ะบ้าบอ
โรคจิตมากวิ่งตามเหนื่อย
โอ้ร้อนเงินเปล่า
วันนี้พี่สุ วันนี้พี่สุจะวิ่งเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
วันนี้พี่สุจะวิ่งเท่าไหร่เนี่ย
ไปเรื่อย
อีกแล้วคนนี้แม่งเชื่อไม่ได้อ่ะ
ๆไปเรื่อย
โอเค เราจะเจอกัน อ่ะ มาอีกคนครับสวัสดีครับ
ๆเอาปืน
อาทิตย์นี้คนเยอะกว่าอาทิตย์
เดี๋ยวต้องถนนปฏิพัฒน์อ่ะมันได้
มันไม่รีบ เพจ6มันไม่รีบ วิ่งมันเหมือนกลัวร้านปิดอ่ะ
มันอยู่
คือจริงๆแล้ว พี่อ้นแม่งกะ train sweeper ทั้งหมดเลยเนี่ยเดี๋ยววิ่งกระชากเดี๋ยวหยุดเดี๋ยววิ่งกระชาก กะระเบิดปอดกัน แล้วก็ไม่บอกแหมทำมันเหนียมมึงบอกมาเลยกูได้ทำใจมาก่อน วันนี้เราหลอกมาได้หลายคนเลย ดูดิเพียบ
ผมบอกว่าไม่เน้น pace คือ
นั่นไง
ก็ไม่ได้ระบุ pace ไง
ใช่ผมอยากวิ่งเท่าไหร่ผมก็วิ่งไง
ใช่
นั่นไง
ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ซีเรียสเรื่อง pace
จ้าไม่มีใครว่าคุณเลยครับ
อยากวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่ง
สายตาส่งพลังครับ อยู่ๆก็สับเซฟ3ลกจิตลกจิตใครเขาจะไปตามเขาเหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ
ระเบิดปอด ระเบิดปอดกันบ้างอะไรบ้าง
เราไม่มีเสื้ออัลต้าเราก็เลยวิ่งช้าไงตามไม่ทัน
งั้นควรไปใส่เสื้ออาป้า
วันนั้นเรานั่งแนวนี้กันครับหน้าเว้นนี้เลยเว้นเดียวกันด้วย ร้านมันปิดแล้วพี่อ้นก็เสียใจเพราะว่าร้านมันปิดไม่ขาย
ใช่แล้วก็เลยเซเว่นเนี่ย
สุดท้ายก็เซเว่นนี้แล้วก็ไปนั่งกินกับข้างถังขยะเนี่ย โคตรเขินเลย <laughs> วันนี้ภาพเดิมนะครับเหมือนปีที่แล้วเป๊ะ ใช่ไหม
ไม่มา
เอาออกไม่ได้มาโอเคเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ <laughs> EP แรกครับเซเว่นครับ
แล้วซับไส้แตกต่อเพราะเราว่าคนเราเยอะเราพัก
ไม่ควรเลยไม่ควรเลย พรมหานครมาทั้งตะกร้าเลย ใส่อัลต้าแล้วมีพลังอีกแล้ว เหนื่อย
ฟังทีใช่ไหม
ใช่ครับสังฮีสะพานกรุงธน
เพราะความหมายดี
ยังอยู่กันทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ ตามไม่ทันสิ พระปิ่นเกล้ากำลังจะมาถึงซีพีขนมหวานของพี่อ้น ร้านหวานลิ้น พี่อ้นอยากกินมากครับร้านกะเพราร้านนี้ผัดน้ำป้าหมวยโอ้ยมีชื่อป้ายแล้วว่าป้าหมวย
ร้านนี้ อร่อย ตอนมายังไม่มีป้ายเลย
ใช่เรามาไหนไม่มีป้าย โอ้โหพี่สุจัดแล้ว มาแล้วครับ เขาจัดหนักกันเลย
อะไรลิ้นนะ
นั่นไง นั่นไงนั่นไง เอาเลยครับ โหลดกันโหดมาก ทำไมเขารีบกันจัง นั่งได้แป๊บเดียวเองมาแล้ว พี่อ้นพามาไหนเนี่ย BTS บางขุนนนท์ บ้านวัฒนา โอ้ย Open Daily เปิดทุกวันเหมือนมาบ้านเพื่อนน่ะดูดิ อารมณ์เหมือนมาออฟฟิศเก่า
คาเฟ่ลับ
ดูลึกลับมากโอ้ เฮ้ยเรามาถูกไหมเนี่ย ไม่ใช่มาบ้านแจ็คใช่ไหม อารมณ์คล้ายๆอยู่นะ เหมือนมาบ้านแจ็คเลยอะ เฮ้ยมีลิฟต์ด้วย เออเหมือนมาบ้านแจ็คจริง โห ไม่มีไฟ
ตียัง
เราถ่ายไม่เห็นแล้วครับ ขอปิดก่อน
ถึงแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนะมันคนละ feel กันกับเมื่อกี้เลยนะข้างในสว่างโล่งเลย
จากมืดๆขึ้นมาสว่าง
นี่ครับ ลึกลับสุดๆ อยู่ไหนกัน นอก โอ้ อะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ร้านลับครับติด BTS เลย ติด BTS ผัดสีน้ำเงินเลย เออเจ๋งว่ะ กลับบ้านได้เลยเนี่ย ตอนนี้เราแยกกับทีมพี่อ้น ตอนโลที่ 14.95 ตรงสถานีไฟฉายเดี๋ยวผมจะลอง วิ่งไปตัดกาญจนาฝั่งนู้นดู ว่ามันจะได้ ระยะทางประมาณไหนเนาะ ค่อยๆไปคนเดียว เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง กังวลกัน ก็ขอบคุณมากพี่อ้น เราวิ่งกัน10 กว่าโลเองเนาะเจอกันเจอกัน ตอนนี้อยู่ถนน คานนก ตัดกาญจนาภิเษก ข้างหลังเป็นสี่แยกไฟฉายครับ ก็ วิ่งมากี่โลวะ วิ่งมาจากแยกประมาณ3โล ยังไม่ตัดกาญจนา ก็โล่งๆ แต่ว่าฟุตบาทก็ไม่ค่อยดี เป็นบล็อกแหละแต่ว่ามันเบี้ยวๆหน่อย อ่ะค่อยๆไป โลที่20กว่าแต่ว่าสะพานมันไม่มีทางข้าม ต้องย้อนแล้วก็ขึ้นสะพานไป โอ้เวรกรรม ไม่มีสะพานคนข้ามอ่ะ คือ ถ้าอย่างนี้ ทางมันไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า คนเดินข้ามไม่ได้ มันต้องขึ้นสะพานเดียวกับรถขึ้นไป ก็เดี๋ยวเปิดไฟกับพริบแล้วค่อยๆขึ้นไปแล้วกัน เวรกรรม ไม่มีสะพาน นี่ครับเราต้องย้อนกลับไปทางนี้ มันไม่มีสะพานอ่ะ ก็เปิดไฟแบบค่อยๆเดินดูรถไป งั้นมันก็ข้ามไม่ได้ แย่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  ถือว่าโชคดีหน่อยมั้งวิ่งขึ้นมาไม่มีรถเลย กำลังกระดึบกระดึบไปอยู่ เมื่อกี้อยู่ข้างล่าง ไม่มีทาง ไม่มีบันได ให้คนเดินข้ามคลองได้ ยังไงก็ต้องข้ามสะพานนี้ แต่นี้ว่ามันมืดแล้ว มันเลยไม่มีรถมั้ง ค่อยๆไป นะครับขึ้นมาถึงสะพานตรงกลาง มีแต่ปูนตรงนี้แต่ว่าไม่มีทางขึ้นสำหรับคน เมื่อกี้ก็นั่งอยู่ข้างล่างคืออะไรวะ ไป